大家好สวัสดีค่ะ สวัสดีเพื่อนๆทุกๆคนนะคะ กลับมาเจอกันอีกแล้วค่ะกับพูดจีนเก่งนะคะ แล้ววันนี้ก็มีเรื่องของตัวเลขนะคะ มาฝากเพื่อนๆกัน แต่ไม่ใช่เป็นการนับเลขนะคะ ว่ากันด้วยเรื่องของตัวเลขสื่อความหมายนั่นเองนะคะต้องบอกก่อนว่าปกติแล้วนะคะ วัยรุ่นจีนส่วนใหญ่นะคะ เดี๋ยวนี้ก็เขาจะมีตัวเลขนะคะ มีรหัสลับของเขานะคะ บนโลกออนไลน์ต่างๆนะคะ เดี๋ยววันนี้เราจะมาดูกันว่าตัวเลขแต่ละตัวเลขที่เราเอามาเนี่ย เขาสามารถหมายความว่ายังไงกันได้บ้างนะคะ เดี๋ยวเราไปดูกันเลยค่ะ มาเริ่มกันที่ตัวเลขแรกนะคะ เอาไว้สื่อแทนใจนั่นเองนะคะ ก็เป็นตัวเลขที่หลายคนอาจจะรู้กันอยู่แล้วนะคะ ก็คือ ห้า สอง ศูนย์ หรือก็คือ อู่เออหลิง นั่นเองนะคะ อู่เออหลิงนี้นะคะ หมายความว่าอะไรก็หมายความว่า我爱你นะคะ我爱你ก็คือฉันรักคุณนั่นเอง เพราะฉะนั้นเนี่ย ถ้าเพื่อนๆเนี่ยอยากจะบอกรักเป็นตัวเลขกันบ้างนะคะ ก็บอกไปเลยค่ะ อู่เออหลิงนะคะ ห้าสองศูนย์ นะคะ ก็สามารถเอาไปใช้แทนกันได้เลยว่า我爱你นะคะ โอเคค่ะ บอกรักกันไปแล้วนะคะ ทีนี้มาพัฒนาขั้นต่อไปกันบ้างนะคะ กับตัวเลขที่สองที่เอามาฝากเพื่อนๆกันนะคะ ก็คือ ชีชี ชีชี หรือเจ็ดเจ็ดเนี่ยแหละค่ะ ชีก็เสียงเขาก็จะคล้ายกับคำว่า ชินชิน ชินชิน ที่แปลว่าจุ๊บจุ๊บนั่นเองนะคะ ชินเนี่ยเราแปลว่าจูบใช่ไหมคะ ชีชีก็เหมือนกับชินชินที่แปลว่าจุ๊บจุ๊บนะคะ หรือบางคนเนี่ยเขาก็จะใช้คำว่าแบบอ้อนๆนิดนึงนะ ชีชีอู ชีชีอู ซึ่งก็คือ ชินชินหวอ จุ๊บฉันหน่อยสิ อะไรแบบนี้นั่นเองนะคะ อู่ก็คือหวอนั่นแหละค่ะ เสียงมันจะคล้ายๆกันนะคะ เพราะฉะนั้นเนี่ย ชีชีก็คือจุ๊บจุ๊บ หรือใช้คำว่า ชีชีอูเจ็ดเจ็ดห้านะคะ ก็คือจุ๊บจุ๊บฉันหน่อย อ่า ประมาณนี้นะคะ โอเคค่ะ จุ๊บเสร็จแล้วนะคะ ไปต่อกันเลยนะคะ ไปต่อกับคำศัพท์ที่หมายความว่าบาร์เหล้าอะไรแบบนี้นะคะ ก็คล้ายๆก็ประมาณร้านเหล้าอะไรอย่างนี้นะคะ ซึ่งตัวเลขที่ใช้เนี่ยก็คือคำว่าจิ๋วป้า จิ๋วป้า หรือว่า เก้าแปด นั่นเองนะคะ ซึ่งคำ อ่า เก้าแปด นี้นะคะ ก็จะไปเสียงตรงกับจิ๋วป้าที่แปลว่าร้านเหล้าหรือว่าบาร์เหล้าอะไรแบบนี้นะคะ ต่อมาค่ะ ยังอยู่ในเรื่องของกินเหล้าอะไรต่างๆอยู่นะคะ กับตัวเลขนี้ค่ะ เจ็ดสองเก้า นะคะ เจ็ดสองเก้า หรือ ชีเออเจียว ชีเออเจียว เสียงเขาก็จะไปเหมือนกับภาษาจีนที่บอกว่า 去喝酒去喝酒ซึ่งก็คือไปดื่มเหล้านะคะ หรือว่าไปดื่มเนี่ยแหละค่ะ 去ก็คือไปนะคะ 喝酒ก็คือการดื่มเหล้านะคะ 喝คือดื่ม 酒ก็คือพวกเหล้าสุราอะไรแบบนี้นะคะ เพราะฉะนั้นเนี่ย เจ็ดสองเก้า หรือว่า 七二九นะคะ ก็คือ 去喝酒ที่แปลว่าไปดื่มนะคะ ไปดื่มเหล้าอะไรแบบนี้นะคะ ดื่มกันไปแล้วนะคะ มาว่ากันด้วยเรื่องของความของกินกันบ้างนะคะ อาจจะไม่เชิงเป็นของกินนะคะ ต้องบอกว่าเป็นความหมายที่แบบประมาณว่าโคตรหิวเลย หิวมากๆ หิวจะตายอยู่แล้ว หิวจะแย่อยู่แล้วนะคะ ตัวเลขภาษาจีนที่ใช้สื่อนะคะ ก็คือ สองสี่หก นะคะ หรือก็คือ 二四六二四六 นะคะ ซึ่งมันก็จะคล้ายๆกับเสียงที่ว่า เออ死了เออ死了ที่แปลว่าหิวจะตายอยู่แล้วนะคะ หิวจะแย่อยู่แล้วแบบประมาณนี้นะคะ เอ จะว่าไปแอดมินก็หิวเหมือนกันนะคะ ตอนนี้เพื่อนๆล่ะคะ หิวกันไหมเอ่ย เอาเป็นว่าไปต่อกับตัวเลขถัดมากันดีกว่าค่ะ ตัวเลขนี้นะคะก็คือ สื่อปา สื่อปา หรือก็คือ สี่แปด นั่นเองนะคะ ซึ่งก็จะคล้ายๆกับเสียงในภาษาจีนที่บอกว่า ชื่อปะชื่อปะ ก็คือใช่ปะ อะไรแบบนี้นะคะ เป็นยังไงกันบ้างคะ พอจะจับหลักกันได้ไหมเอ่ย ก็พูดง่ายๆว่าเสียงมันคล้ายกันนะคะ เพราะฉะนั้นเนี่ยเขาเลยสื่อความหมายออกมาประมาณแบบนี้นะคะ ทีนี้มาดูต่อค่ะ อันนี้ที่เอามาเนี่ยจะมี สี่ ตัวเลขเลยนะคะ ก็คือ 七四五六七四五六 หรือ เจ็ดสี่ห้าหก นั่นเองนะคะ มันหมายความว่ายังไง ซึ่งในภาษาจีนเนี่ยก็คือ 气死我了气死我了 ซึ่งก็จะแปลว่าน่าโมโหจริงๆเลย อะไรอย่างเงี้ย โมโหชะมัดเลย อะไรประมาณนี้นะคะ เพราะฉะนั้นนะคะ ถ้าเกิดว่าเพื่อนๆเนี่ยกำลังหงุดหงิดหรือโมโหอยู่นะคะ ก็สามารถใช้ตัวเลขนี้ได้เลยนะคะ ก็คือ 七四五六 หรือ 气死我了น่าหงุดหงิดจริงๆ น่าโมโหจริงๆ ซึ่งเป็นการบอกว่าฉันเนี่ยกำลังโมโหอยู่นะ อะไรประมาณนี้นะคะ โอเคค่ะ ไปต่อกันเลยนะคะ เมื่อกี้เป็นบอกว่าโมโหใช่ไหม ทีนี้เนี่ย แหมคุณผู้ชายอาจจะบอกแฟนนะคะว่าอย่าโมโหเลย อย่าโกรธเลยนะคะ เราใช้ค่ะ ตัวเลขนี้เลยค่ะ แปดสี่เจ็ด นะคะ หรือก็คือ ปาสื่อชี ปาสื่อชี ซึ่งก็คล้ายกับภาษาจีนที่ว่า เปียเซิงชี เปียเซิงชี ก็แปลว่า อย่าโกรธเลย อย่าโมโหเลยนะคะ คำว่าเปียก็คืออย่านะคะ เซิงชีเซิงชีก็คือโกรธหรือโมโหนั่นเองนะคะ เพราะฉะนั้นเนี่ย ปาสื่อชี ก็จะเหมือนกับคำว่า เปียเซิงชี 别生气หรืออย่าโกรธเลยนะ อย่าโมโหเลยนะอะไรประมาณนี้นะคะ แต่ถ้าเกิดว่าใครเนี่ยเจอคำตอบ เจ็ดสี่แปด มาแล้วก็ให้รีบหนีทันทีเลยนะคะ ก็ เจ็ดสี่แปด ภาษาจีนเนี่ยคือชีซื่อปาใช่ไหมคะ คือ เจ็ดสี่แปด เนาะ มันก็จะคล้ายๆกับคำนี้ค่ะ 去死吧去死吧 ก็คือไปตายซะเถอะ อ่า นะคะ 去นะคะ แปลว่าไป 死ก็คือตายนะคะ 去死吧 ไปตายซะ อ่า ถ้าเกิดเจอคำนี้นะคะ วิ่งให้เร็วเลยค่ะ โอเคค่ะ ก็ประมาณนี้นะคะสำหรับตัวเลขที่เอามาฝากกัน แต่วันนี้นะคะจะขอปิดท้ายกับตัวเลขสุดท้ายนี้นะคะ ก็คือ แปดแปด นะคะ ซึ่งก็ แปดแปด เนี่ยภาษาจีนคือปาปาใช่ไหมคะ มันก็จะเหมือนกับคำว่าไปไป ไปไปนะคะ ก็คือ bye bye ของคนจีนเขานั่นเองนะคะ ก็เลียนเสียงมาจากคำภาษาอังกฤษนะคะ ที่แบบ bye goodbye อะไรอย่างนี้นะคะ เขาก็จะใช้ bye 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 อะไรแบบนี้นะคะ เพราะฉะนั้นเนี่ย แปดแปด ก็คือป้าป้า หรือภาษาจีนก็คือ bye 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 นะ อะไรแบบนี้นั่นเองเนาะโอเคค่ะ เป็นยังไงกันบ้างคะสำหรับตัวเลขที่เอามาฝากเพื่อนๆกันในวันนี้นะคะ ก็เป็นตัวเลขที่วัยรุ่นจีนสมัยนี้นะคะ ใช้กันบ่อยมากๆเลยบนโลกออนไลน์นะคะ เป็นการใช้ตัวเลขนะคะ สื่อความหมายนะคะ ถ้าเกิดจะมองดูดีๆแล้วนะคะ มันก็คือตัวเลขที่มีความ อ่า มีความแบบว่าเสียงคล้ายกันนะคะ กับคำศัพท์ที่ได้เอามาฝากกันในวันนี้นะคะ เอาเป็นว่าวันนี้ก็มีเพียงเท่านี้นะคะ หวังว่าคลิปนี้จะเป็นประโยชน์แล้วก็หวังว่าเพื่อนๆจะชอบนะคะ อย่าลืมเอาตัวเลขเหล่านี้ไปใช้กันนะคะ วันนี้แอดมินคงต้องขอตัวลากันไปก่อนแล้ว แล้วเอาไว้เจอกันใหม่กับสาระดีๆในครั้งหน้านะคะ วันนี้ไปละค่ะ บ๊ายบาย ใจเจียน